ติ๊งโน๊ต อดีตคนรักเก่าโผล่คอมเมนต์ทันที หลังบุ๋มปนัดดาโดนวิจารณ์ ต่อไปจะมีผัวคนที่ 4 จากกรณีที่แองจี้รายการข่าวใส่ไข่ ได้ออกมาเผยว่ามีดาราดังสองคนท้องใกล้คลอดแล้ว แต่ทุกคนยังไม่รู้ พร้อมกับหย่อนคำใบ้อีกว่า เป็นดาราดังระดับประเทศ อายุพอๆกับมดดำ เป็นคนที่ทุกคนรู้จัก และมีผลงานตลอด เห็นอยู่หน้าจอทุกวันไม่มีสังกัด เป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกช่อง งานนี้ทำเอาโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น เช่น ชอบใช้แบรนด์เน็ต อะไรดีก็ว่าดี สบู่ขายดีอันดับหนึ่ง แถมบางคนยังคอมเมนต์ว่า ยินดีด้วยค่ะแม่เบน ซึ่งชาวโซเชียลต่างก็โยงเป็นแม่บุ๋มปนัดดา งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับรอร่วมแสดงความยินดีแล้วจ้า และในเวลาต่อมา เธอก็ได้ยอมรับว่าตนเองแต่งงานกับแฟนหนุ่มได้นานถึง 2 ปี อีกทั้งยังได้แคปคำวิจารณ์ที่เข้ามาวิจารณ์ว่าต่อไปจะมีผัวคนที่ 4 แน่นอน นางสามสอนจะตาย สงสารเด็ก ปล่อยตัวรักสนุก เดี๋ยวก็เบื่อทิ้ง ล่าสุดติ๊งโน๊ตอดีตคนรักเก่าทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์บุ๋มปนัดดา หลังชาวเน็ตวิจารณ์ ต่อไปจะมีผัวคนที่ 4 โดยเขานั้นก็ได้ส่งกำลังใจ โดยแสดงความคิดเห็น เป็นรูปอีโมจิชู 2 นิ้ว และตอบกับคอมเมนต์ชาวเน็ต ที่เข้ามาวิจารณ์บุ๋มปนัดดาว่า ปากหรืออะไรครับเนี่ย ขอขอบคุณภาพจากคุณติ๊งโน๊ต คุณบุ๋มปนัดดา และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ